จะลงเอยที่ใครเชลซีหวนล่าอดีตกุนซือยุคทอง มาคุมถาวรหลังให้แฟรงค์แลมพาร์ดขัดตาทัพจนจบพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เดโลโบสื่อกีฬาของสเปนรายงานว่าเชลซีทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ติดต่อหาโชเซมูรินโญ่อดีตกุนซือที่เคยทำทีมประสบความสำเร็จเพื่อลุ้นโอกาสดึงตัวกลับมารับงานเป็นครั้งที่สาม หลังจากแต่งตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดกลับมาคุมทีมรอบสองจนจบฤดูกาลนี้แทนเกรแฮมพอตเตอร์ที่เพิ่งโดนปลดออกไปแหล่งข่าวระบุว่ามูรินโญ่ได้รับสายจากผู้บริหารเชลซีแล้วด้วย แม้ว่าผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสจะยังมีสัญญากับโรม่าต้นสังกัดปัจจุบันในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ตามแต่ก็มีข่าวลือออกมาตลอดว่ากุนซือวัย หกสิบ ปีอาจอยู่ไม่ครบสัญญา ล่าสุดทีมชาติซาอุดีอาระเบียก็พร้อมทุ่มค่าจ้างสูงที่สุดในโลกปีละ หกสิบ ล้านยูโรประมาณ สองพันสองร้อยสามสิบห้า ล้านบาทให้ไปรับงานเช่นกัน สำหรับโชเซมูรินโญ่เข้ามาคุมเชลซีรอบแรกในปี สองพันสี่ ถึง สองพันเจ็ด พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สอง สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย ลีกคัพ สอง สมัย และคอมมูนิตี้ชิลด์อีก หนึ่ง สมัย จากนั้นก็กลับมารับงานรอบสองในปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า ก่อนได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งสมัยและลีกคัพหนึ่งสมัย อย่างไรก็ตามเชลซียังมีตัวเลือกอีกหลายรายที่กำลังพิจารณาเช่นยูเลียน นาเกมันอดีตกุนซือบาเยิร์นมิวนิก หลุยส์ เอ็นริเก้ที่เพิ่งว่างงานหลังแยกทางกับทีมชาติสเปน อันโตนิโอคอนเต้อดีตกุนซือที่เพิ่งอำลาสเปอร์